จากแหล่งข่าวในราชวงศ์ต่างๆระบุว่า จนถึงขณะนี้ราชวงศ์ไทยมีความมั่นคงและได้รับข่าวดีมากมาย ประการแรก เจ้าหญิงพัชรกิติยาภา ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงดี ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงดังเดิม ไม่มีอาการวิตกกังวลอีกต่อไป องค์ที่สองคือสมเด็จพระนางเจ้าคุณพระสินีนาฏ ตามข่าวปิด เจ้าคุณพระสินีนาฏจะกลับคืนสู่ราชวงศ์เพื่อร่วมงานพระราชพิธีหลังจากห่างหายไปเกือบ2 ปี ถือเป็นข่าวที่น่ายินดีสำหรับแฟนๆของสมเด็จพระนางเจ้าสินีนาฏ และยังเป็นข่าวที่น่ายินดีสำหรับในหลวงรัชกาลที่10ด้วย เพราะในหลวงทรงมีความรักต่อเจ้าคุณพระสินีนาฏเป็นพิเศษ ประการที่3คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ พระองค์เจ้าทีปังกรทรงเข้ามหาวิทยาลัยชื่อดังในเยอรมนี ทำให้พระญาติในราชวงศ์มีความยินดีและตื่นเต้นเป็นอย่างมาก จะเห็นได้ว่าช่วงนี้รัชกาลที่10อารมณ์ดีมาก พระมหากษัตริย์และพระราชินีทรงมีส่วนร่วมมากและเสด็จมาหลายครั้ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีสุทิดาเสด็จพระราชดำเนินไปชมการแสดงดนตรีอย่างสบายๆ และเสด็จเข้าวัดร่วมกันทำบุญและขอบพระคุณพระพุทธเจ้าที่ทรงอวยพรให้ราชวงศ์ได้รับแต่สิ่งดีๆ สุขภาพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็ดีขึ้นและดีขึ้นมากเช่นกัน ขณะนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ยังทรงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ แต่แหล่งข่าวในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กล่าวว่าสุขภาพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทรงมีเสถียรภาพ และในปีพุทธศักราช 2566 สองพี่น้องวิวัชรวงศ์กลับมายังประเทศไทยหลังจากห่างไกลจากบ้านเกิดมานานหลายปี สองพี่น้องวิวัชรวงศ์ได้เข้าเฝ้าพระบิดาในรัชกาลที่10 เป็นการพบกันที่ซาบซึ้งใจมาก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรักษาพระสัญญาเมื่อทรงตรัสว่าประเทศไทยเป็นประเทศแห่งการประนีประนอมและความสามัคคี เหลือเวลาอีกเพียง2 เดือนก็จะถึงวันคริสต์มาสและต้อนรับปีใหม่ 2024 เรามีความยินดีกับข่าวดีเกี่ยวกับราชวงศ์ ขออวยพรให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีแต่สิ่งดีๆตลอดไป